ກະມີຢູ່
แนวใดความฝันเจ้าหะ
ຄວາມຝັນ ຢາກສ້າງຄອບຄົວໃຫ້ສົມບູນແບບ.
อืม อือๆ อยากสร้างครอบครัวซี้บ่ ให้สมบูรณ์แบบเนาะ โอ้ ความฝันเจ้าคือแปลก สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีลุงป้าน้าอาสบายดี FC ของสาวหล้าน้อย เบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้ว โดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้สาวหล้าน้อยก็พาพ่อแม่พี่น้องเดินทางมาทางแถวเซโนพี่เด้เนาะมื้อนี้ ก็มาหาสาวโสดหน้าใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยซึ่งสาวโสดผู้นี้เพิ่นก็สิออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกเนาะ แต่ว่าชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นสาวหล้าน้อยก็ยังบ่ทันรู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่าสิชวนพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะเข้าไปโอบไปลมนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวโสดนำผู้นี้เพิ่นสิเป็นแนวใดเนาะโดยก่อนอื่นก็ขอขอบมุกขอบใจเนาะ FC เบิดสุผู้สุคนที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปของสาวหล้าน้อยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยแล้วสิ่งที่สำคัญก็บ่ข้ามโฆษณาให้เนาะโดยก็โอเคเข้าไปหาสาวโสดหน้าใหม่เราเลยเนาะ สบายดีน้องหล้า
ໂດຍ ສະບາຍດີ
ตะ มาพบมาพ้อกันเป็นครั้งแรกเนาะ คือว่าผู้จบผู้งามอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> ทางเอื้อยก็สิขอถามชื่อเจ้าเนาะ มีชื่อว่าแนวใดน้องหล้า
ໂດຍ ສະບາຍດີ ຊື່ເຊໂນ.
ชื่อน้องเซโนบ่
ໂດຍ.
โอ้ ชื่อน้องเซโนก็อยู่เซโน <laughs> อายุจักปีน้องหล้า
ອາຍຸ 18.
อายุ18ปี
ໂດຍ.
ก็คือว่าผู้จบผู้งามแท้อันนี้ โสดบ่
ໂສດ.
100% บ่
ໂດຍ.
<laughs> บ่น่าเชื่อเนาะ อันบ้านเกิดเจ้าอยู่เซโนนี่บ่น้องหล้า
ບ້ານເກີດຢູ່ບ້ານເວງ.
จั่งพ้อจั่งว่าเว้าม่วน คือว่าไล่มาอยู่เซโนซะน้องหล้า
ມາຫາວຽກເຮັດ.
มีแล้วบ่
ມີແລ້ວ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຮັບ.
งานหยังน้องหล้า
ໂຮງງານກ້ອງ.
โอ้ โรงงานก้อง สมัครเรียบร้อยแล้วบ่
ຍັງ.
ยังบ่ทันสมัคร <laughs> คิดว่าสิได้อยู่บ่
ຍັງບໍ່ຮູ້.
<laughs> เพิ่นก็อันอายุ18ปีนี่เพิ่นรับบ่น้องหล้า
ກະໄດ້ຍິນລຸງເວົ້າກະເອົາແຕ່ 18 ປີຂຶ້ນໄປ.
เอา18ปีขึ้นไปเนาะ
ໂດຍ.
ก็เลยว่าสิมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางเซโนเนาะ ก็โอเคอยู่น้องหล้าเอ้ย เพราะว่าเจ้าก็ชื่อเซโนเนาะ มาเฮ็ดอยู่พี้เลยซะ <laughs> มีพี่น้องอยู่พี้บ่น้องหล้า
มี
คือเจ้านี่อยู่พู้นตั้งแต่น้อยจนใหญ่แม่นบ่
โดย
หากะมาอยู่พี้น่ะได้จักเดือนน้องหล้า
บ่ทันฮอดเดือน หาก็ได้2ทิด
2 ทิศเนาะ
โดย
พ่อแม่เจ้าอยู่ไสสามาพี้บ่
บ่ พ่อแม่อยู่บ้าน
พ่อแม่อยู่บ้าน ทางเอื้อยก็สิถามเนาะว่าทางเจ้านี่เป็นลูกคนที่เท่าใดน้องหล้า
เป็นสาวหล้า
โอ้ย ลูกสาวหล้ามนต์มังขอนอีกแล้ว <laughs> เจ้ามีเอื้อยมีอ้ายจักคน
มีเอื้อยผู้หนึ่ง อ้ายผู้หนึ่ง
โอ้ พี่น้องเจ้าสามคนเนาะ เจ้าเป็นลูกสาวหล้า เอื้อยกับอ้ายนี่เพิ่นมีครอบครัวเบิดแล้วบ่
เอื้อยมีครอบครัวแล้ว อ้ายยังบ่ทันมี
อืม กับ คือทั้งอ้ายทั้งเอื้อยเจ้านี่อยู่นำพ่อนำแม่บ่น้องหล้า
เอื้อยเมือเรือนผัว อยู่แต่นำอ้าย
โอ้ เอื้อยเพิ่นมาอยู่นำผัวเพิ่นเนาะ โดย มื้อนี้เจ้าก็ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกเนาะ
โดย
เป็นแนวใดน้องหล้าที่ผ่านมาเคยโอ้ลมผู้บ่าวอยู่บ่
ก็เคยอยู่
แต่ปัจจุบันนี้โสดแล้วเนาะ
โดย
<laughs> เจ้าอยากโอ้ลมผู้บ่าวทางใดน้องหล้า
บ่ได้ติ ทางใดก็ได้
โอ้ ได้เบิดเนาะ คือทางเจ้านี่ลมได้เบิดเนาะ บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะน้องหล้า บัดนี้เรื่องอายุเพิ่นเดะ
เรื่องอายุบ่ได้ติ
บ่ได้ติบ่
โดย
โอ้ คันว่าเอื้อยปล่อยคลิปลงไปปุ๊บนี่เนาะ ส่วนใหญ่นี่สิมีอายุ 40 50 60 ปีได้บ่น้องหล้า
ได้ บ่ได้ติ
เออ ได้เนาะ แล้วเจ้านี่มักผู้ชายแบบใดน้องหล้า
เรื่องผู้ชายก็บ่มักคนไปหลิ้น
โอ้ บ่มักคนไปลิ้นไปเที่ยวเนาะ บัดอย่างเช่นแบบว่าเพิ่นนี่กินเหล้ากินเบียร์สูบหื้อสูบยาได้บ่
ก็ได้ แต่ว่าบ่ให้เกินไป
อ่ะ เบาๆพอหอมปากหอมคอเนาะ <laughs> แล้วแบบว่ามีข้อใดแหน่ที่เจ้าบ่มักผู้ชายแหน่ ที่ว่าบ่มักผู้ชายแบบใดว่าซั้นซะน้องหล้า
บ่มักผู้ชายเจ้าชู้
โอ้ ส่ำนี้บ่
โดย
<laughs> บ่มักผู้ชายเจ้าชู้เนาะ คือทางน้องนี่เจ้าชู้หรือบ่
ก็บ่
<laughs> รักเดียวใจเดียวเนาะ เออ คือว่ายิ้มงามแท้น้องหล้า หน้าตาก็คือว่าอุดมสมบูรณ์ไปเบิด <laughs> พ่อแม่สิบ่ห่วงบ่นี่ <laughs> ก็คือแบบว่าทางเจ้าออกมาเปิดใจทางพ่อทางแม่เพิ่นรู้นำบ่น้องหล้า
ก็ยังบ่ทันได้รู้
ยังบ่ทันได้บอกเพิ่นเนาะ เพราะว่าอยู่คนละบ่อนเนาะ แต่ว่าคิดว่าเพิ่นสิร้ายอยู่บ่
ບໍ່ ເຂົາບໍ່ໄດ້ເວົ້າດອກເລື່ອງ
อืมก็คือตามใจลูกสาวเนาะ
ໂດຍ
อา แล้วแบบว่าทางเจ้านี่เนาะ ออกมาเปิดใจนี่แน่นอนเนาะน้องหละส่วนใหญ่สิมีแต่ผู้บ่าวทางไทยเจ้าลมได้บ่
ລົມໄດ້
ลมได้เนาะ
ໂດຍ
คันว่ามักรักกันเพิ่นชวนไปอยู่นำนี่ไปนำได้บ่
ກະຖ້າເບິ່ງກ່ອນ
เบิ่งความเป็นจริงก่อนเนาะ
ໂດຍ
คันว่าเพิ่นนี่ดูแลเราได้ดูแลครอบครัวเราได้เนาะ เราไปนำไปไกลพ่อไกลแม่เพิ่นสิรักสิแพงเราคือพ่อแม่เราบ่เนาะ อา <laughs> มามื้อนี้เห็นสาวงามก็ เอื้อยก็ตื่นเต้นเดะนี่นะ <laughs> อย่าว่าแต่เจ้า เจ้านี่ออกกล้องครั้งแรกเนาะ
ໂດຍ
มีความเขินอายอยู่บ่น้องหล้า
ກໍມີຢູ່
<laughs> คือเจ้านี่แบบมักแต่งหน้าแต่งตาอยู่บ่น้องหล้า
ບໍ່ປານໃດ
บ่ปานใดเนาะ โอ้ เพราะว่าหน้าเจ้านี่มันแบบมันเนียนมันแบบพอดีพองามหั้นนะน้องหล้าคันเจ้าแต่งคือสิงาม <laughs> ปัจจุบันนี้เจ้าอาศัยอยู่กับไผน้องหล้า
ປັດຈຸບັນນີ້ອາໄສຢູ່ກັບພໍ່ແມ່ ແລ້ວກະມາພີ້ກໍອາໄສຢູ່ກັບລຸງປ້າ
โอ้ อยู่กับลุงป้าเนาะ เพิ่นก็รักแพงเจ้าอยู่บ่
ກໍຮັກຢູ່
อืมอือๆๆก็คือย้านว่าเพิ่นร้ายเพิ่นหยังให้บ่เนาะ
ໂດຍ
<laughs> คิดไว้ว่าสิมาเฮ็ดนะมาสมัครโรงงานดีคอนเนาะ แล้วแบบเจ้าบ่อยากลงไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยแหน่บ่น้องหล้า
ຍັງບໍ່ໄດ້ມີເງິນເຮັດບັດໄປ
โอ้ คือทางเจ้านี่ยังบ่ทันมีเงินเฮ็ดบัตรเนาะ
ໂດຍ
เออ คันว่ามีเดะซะน้องหล้าสิลงบ่
ກະໜ້າຈະລົງ
เออ เจ้ามักเฮ็ดงานหยังน้องหล้า
ບໍ່ໄດ້ຕິເລື່ອງງານເຮັດ ໄດ້ເບິດ
บ่ได้ติบ่
ໂດຍ
โอ้ งานหยังเฮ็ดไล่เบิด
ໂດຍ
งานบ้านร้านอาหารเนาะ ขายเสื้อนุ่งเสื้อผ้าไล่เบิดบ่
ໄດ້ເບິດ
เออ ก็ถือว่าคันว่ามีเงินเนาะก็สิเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์แล้วก็สิลงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยคันเป็นไปได้ <laughs> มีความฝันอยู่บ่น้องหล้า
ກະມີຢູ່
แนวใดความฝันเจ้าหะ
ຄວາມຝັນ ຢາກສ້າງຄອບຄົວໃຫ້ສົມບູນແບບ
อืม อือๆอยากสร้างครอบครัวซี้บ่ ให้สมบูรณ์แบบเนาะ โอ้ ความฝันเจ้าคือแปลกหมู่แท้น้องหล้า ปกตินี่หมู่สิฝันแบบว่าค้าขายอยากได้หั้นอยากได้นี่ คิดอยู่บ่
ກໍເຄີຍຄິດຢູ່
เออ คันเจ้ามีครอบครัวนี่เจ้าอยากเฮ็ดหยังน้องหล้า
ຢາກ
อาชีพ
ຂາຍເສື້ອຜ້າ
โอ้ อยากขายเสื้อผ้า
ໂດຍ
เอื้อยคิดว่าเหมาะเลยกับเจ้านี่เจ้าเป็นคนเว้าม่วน น่าสิเอิ้นลูกค้าได้หลายเติบ อันนี้ก็คือคิดไว้เนาะ เออ โดย บัดทีนี้เอื้อยก็สิถามเนาะว่าเจ้านี่ได้ร่ำได้เรียนฮอดไสน้องหล้า
เรื่องเรียนก็ออกแล้ว
อืม เจ้าเรียนฮอดไส ฮอด ป.ใด
ตอนเรียน ม.3 แล้วก็ออก
โอ้ เป็นแนวใดน้องหล้าคือว่าออก
บ่มีเงินเรียนต่อ มาหาเงินเรียน
อ๋อ เออ คือทางพ่อทางแม่เพิ่นบ่มีเงินส่งเรียนเนาะ ก็เลยต้องออก เจ้าก็เลยว่าต้องมาอยู่เซโน มาหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พี้เนาะ อา <laughs> คันว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิส่งเจ้าเรียนอีกนี่ เจ้าเรียนบ่น้องหล้า
เรียน
เรียนเนาะ แล้วแบบในการร่ำเรียนนี่เจ้าอยากเรียนเป็นหยังน้องหล้า
อยากเป็นหมอ
โอ้ อยากเป็นหมอ <laughs> คืออีกแล้ว เออ หุ่นฮอยเจ้าคือแหละคันเป็นหมอก็เว้าม่วน <laughs> อันนี้ก็คือคันว่าเป็นไปได้เนาะ สาเหตุที่ว่าทางพ่อแม่เพิ่นบ่มีเงินบ่มีคำส่งเรียนเนาะ ก็คือเป็นแนวใดน้องหล้า ฐานะครอบครัวเจ้า
ฐานะค่อนข้างยากจน
โอ้ ค่อนข้างยากจนแหน่เนาะ บัดทีนี้ข้าวน้ำซ้ำปลาเดะน้องหล้า
ข้าวน้ำส่ำปลาก็พออยู่พอกินอยู่แต่ว่า
อื ม
เรื่องเงินอยู่ขาดขาดแหน่
โอ้ คือข้าวน้ำซ้ำปลานี่พออยู่พอกินเนาะ แต่เรื่องการเงินการคำนี่ขากเขินเนาะ ญ้อนว่าบ่มีไผหาให้เพิ่นเนาะ แล้วก็อยู่บ้านเรานี่บ่รู้ว่าสิค้าสิขายหยังเนาะน้องหล้า ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นมีอาชีพเป็นของตัวเองบ่
บ่มี พ่อแม่ก็เฮ็ดนาหมดสอง
โอ้ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ แต่ละปีก็คือเฮ็ดนาทุกปีแม่นบ่น้องหล้า อืม อือๆๆ บัดช่วงยามนานี่เจ้าสิบ่ได้กลับไปดำนาช่วยเพิ่นบ่
คันมีงานเฮ็ดก็คือสิบ่ได้เมือ แก้ไขเอาเงิน
อืม คันว่ามีงานเนาะ ไล่งานไล่เวียกไล่งานก็คือสิบ่ได้เมือเนาะ อาจสิส่งเงินให้เพิ่นจ้างคนเอาเนาะ <laughs> โดย บัดทีนี้เอื้อยก็สิถามเกี่ยวกับทางหนุ่มๆเพิ่นเนาะ บางคนนี่นะเพิ่นมักเพิ่นรักเจ้า แต่ว่าเพิ่นอยากได้เจ้าไปอยู่นำนี่ โอเคอยู่บ่
อันนี้ก็ถ้าเบิ่งนิสัยใจคอก่อน
อืม ต้องเบิ่งนิสัยเพิ่นก่อนเนาะ ว่าเพิ่นนี่เป็นคนแบบใด มีนิสัยเป็นแนวใดเนาะ <laughs> ยิ้มงามเดะเจ้านี่ <laughs> เจ้าว่าหนุ่มๆมันเบิ่งคลิปเจ้าหลงใหล อั่น ในการยิ้มของเจ้าแล้วเอื้อยว่า เป็นตารักตาแพงอะดิ อืม บัดแบบว่าคือสมมุติเนาะ เพิ่นนี่เห็นคลิปเจ้าอยากมาเบิ่งตัวจริงนี่มาได้บ่
ก็มาได้
มาได้เนาะ เผื่อว่าต่างมาดิ้นมาเที่ยวประเทศลาวเลยเนาะ <laughs> ยินดีต้อนรับเพิ่นอยู่บ่
ยินดีต้อนรับ
<laughs> โดย โดย เจ้าก็ได้ดิ้นเฟซดิ้น LINE อยู่บ่น้องหล้า
ຫຼິ້ນແຕ່ LINE บ่ได้ຫຼິ້ນเฟซ
โอ้ ดิ้นแต่ LINE เนาะ ก็ถือว่าโอเคแหละ ทางเอื้อยก็สิได้แจกเฟซแจก LINE ให้เพิ่นได้อยู่บ่
ได้
เพราะว่าส่วนใหญ่ทางหนุ่มๆเราเพิ่นก็สิดิ้นแต่ LINE เนาะ เพราะว่ามันค้นหาง่ายเดะ <laughs> แต่ว่าเจ้านี่โสด 100% เนาะตอนนี้
โดย
เรื่องอายุแนวใดก็ได้เนาะ หน้าตาเพิ่นเดะน้องหล้า
หน้าตาก็บ่ได้ติดขัด
ผิวพรรณเพิ่นเดะ
ก็บ่ได้เลิก
โอ้ เพราะว่าเจ้าก็เป็นคนผิวขาวเดะนี่นะ แนวใดก็ได้เนาะ ขอแค่ว่าเพิ่นรักเราเนาะ เบิ่งแยงเราได้ <laughs> แล้วเจ้าอยากศึกษาเบิ่งใจกับเพิ่นนี่ประมาณจักเดือนน้องหล้า
ก็ประมาณ2-3 เดือนก็ได้
2-3 เดือนเนาะ จั่งสิว่าตัดสินใจตกลงปลงใจเป็นแฟนกับเพิ่นเนาะ
โดย
และส่วนที่เหลือก็จั่งว่ากันเนาะน้องหล้า <laughs> สิมาฮ้องมาขอบ่ หรือว่าสิศึกษาเบิ่งใจกันไปเรื่อยเรื่อย อันนี้ก็สุดแล้วแต่ทางเพิ่นเนาะ และก็น้องคุยกันว่าซั้นซะ <laughs> พ่อแม่ก็บ่ได้ห้ามบ่ได้หึงบ่ได้หวงเจ้าบ่น้องหล้า ย้านว่า โอ้ย ไปพู้นบ่ได้เดะ
ก็บ่ ก็แล้วแต่เรา
เพิ่นอายุจักปีน้องหล้า
แม่ แม่ 40 พ่อ 50
โอ้ โอ้ สงสัยเพิ่นก็คือสิอยากได้ลูกเขยหล้ามาเฮ็ดนาแล้วล่ะ <laughs> เตอ แฮ่งเบิ่งแฮ่งงามเด้อเจ้านี่นะ หน้าอิหยังเต็มปรุยอยู่ <laughs> เจ้าก็ดำไร่ดำนาเป็นอยู่บ่น้องหล้า
เป็น เพราะว่าดำแต่น้อย
โอ้ เป็นเบิดเนาะ แนวใดก็เนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสู้ทน <laughs> เอาก็โอเคเนาะมื้อนี้เนาะ เจ้าก็คือสิเขินสิอายหลายเติบแล้วล่ะ <laughs> ทางเอื้อยก็ขอขอบมกขอบใจทางเจ้าเนาะ ที่ว่าเสียสละเวลามาโอ้มาลมนำเอื้อยเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกที่ว่าทางเจ้าออกมาเปิดใจเนาะน้องหล้า เอาไว้มื้อหน้าเนาะ เอื้อยสิมาอัปเดตหลังจากเปิดใจเนาะ มีคนโอ้คนลมหรือบ่ <laughs> อ่ะก็โอเคน้องหล้า อ่ะสบายดีน้องหล้า
สบายดี
<laughs> ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางสาวหล้าน้อยก็ได้เข้าไปโอ้ไปลมนำสาวโสดหน้าใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ น้องเซโนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อายุ 18 ปีเนาะ ปัจจุบันนี้เพิ่นก็อาศัยอยู่เซโน บ้านเพิ่นก็อยู่แถววังเวียงพู้นเบาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันสาวหล้าน้อยจำบ่ผิดเนาะ สำหรับหนุ่มๆคนใดที่ว่าเบิ่งคลิปนี้แล้วอยากโอ้อยากลมนำน้องเนาะ ก็สามารถทักทายเข้ามาหาสาวหล้าน้อยได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวหล้าน้อยก็สิได้ส่งทางติดต่อให้เนาะ บ่ว่าสิเป็นทางเฟซทาง LINE หรือว่าเบอร์โทรศัพท์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย สำหรับคลิปนี้ทางสาวหล้าน้อยก็ขอขอบมุกขอบใจ FC พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปของสาวหล้าน้อยตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังนั้นเนาะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองเนาะ โดยไว้พ้อกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ทางสาวหล้าน้อยก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี